โอเคครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นในขั้นตอนของการทำแปลนฐานรากนะครับ แล้วก็แปลนโครงสร้างส่วนอื่นนะครับ ก็จะมีแปลนคาน แปลนพื้น แปลนเสานะครับ ก็จะเริ่มจากการแก้ตัวหนังสือก่อนเลยนะครับ เป็นแปลนฐานรากครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของแบบแสดงก็ Copy มาวางไว้เป็นชื่อแปลนฐานรากเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวรายการประกอบแบบนะครับ เราก็จะ Copy ในส่วนของข้อความรายการประกอบแบบด้านบนมาใช้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง co copy ครับ แล้วก็คลิกจุดอ้างอิงครับ ลงมาวางเอาไว้ในส่วนของ Title Box ที่เป็นชื่อของแบบแสดงครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวสถาปัตยกรรมนะครับ ให้เป็นโครงสร้างนะครับ ทีนี้เรามีรายการประกอบแบบโครงสร้างเนี่ยทั้งหมด สี่ แผ่นนะครับ ก็ Copy ไปวางไว้ให้หมดทั้ง สี่ แผ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผ่นไหนที่เราคิดว่าไม่ได้ใช้เราก็สามารถลบทิ้งไปได้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหมดตามที่ทำเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ในส่วนของแผ่นที่เราก็จะเปลี่ยนจากตัว A นะครับ ก็คือ Architecture เป็นตัว S ก็คือ Structure นะครับ เริ่มจากแผ่นที่ เอส ศูนย์ หนึ่ง ครับ เป็น เอส ศูนย์ สอง ตามลำดับนะครับ แผ่นที่ เอส ศูนย์ สาม ครับ แผ่นถัดไปก็จะเป็น เอส ศูนย์ สี่ ครับ ทีนี้ในส่วนของแผ่นฐานรากเราก็จะเริ่มเป็นแผ่นที่ เอส ศูนย์ ห้า ครับ บางท่านอาจจะใช้เป็น เอส ที เป็นตัวย่อ Structure เอส ที ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้เป็นแค่ตัว S อย่างเดียวนะครับ จากนั้นครับก็ทำการเลือกที่ตัวเสาของในส่วนของแปลนพื้นชั้นล่างนะครับ เราจะทำการเลือกไปยัง grid line ก่อนนะครับ ก็ครอบทีละชั้นนะครับ ครอบในส่วนของ grid line จากนั้นก็ครอบในส่วนของที่เป็นเสานะครับ ก็เลือกตัวเสามานะครับ ให้หมด ก็คลิกทีละอันก็ได้นะครับ ถ้าคลิกเกินก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็กดเลือกก็จะเป็นการ unselect นะครับ หลังจากที่เราทำการเลือกครบแล้วก็กดเมนู co copy ครับ แล้วก็เลือกที่จุดอ้างอิงครับ มุม Title Box ครับ มาวางเอาไว้ที่ในส่วนของแปลนฐานรากตัวนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเสานะครับ เราก็ทำการ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง Title Box แล้วก็ในส่วนของแปลนเสาครับ ไปไว้ด้านข้าง จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อจากแปลนฐานรากนะครับ ก็จะเป็นแปลนคานพื้นชั้นที่หนึ่งนะครับ ในส่วนนี้บ้านเรามีชั้นเดียวก็เป็นคานพื้นชั้นล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการกด S ครับ ครอบ แล้วก็คลิกลากไปทางขวาเพื่อเป็นการยืดหดเส้นให้เป็นขนาดเดียวกันกับตัวหนังสือครับ แล้วก็ Copy ตัวแปลนคานพื้นชั้นล่างเข้าไปวางไว้ในส่วนของแบบแสดงนะครับ แผ่นที่ เอส ศูนย์ ห้า ก็เป็น เอส ศูนย์ หก นะครับ เป็นแผ่นถัดไปครับหลังจากที่ได้ในส่วนของแปลนคานพื้นนะครับ ก็ทำการเลือกทั้งหมดแล้วก็ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกจุดอ้างอิงเป็น Title Box แผ่นที่แล้วนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อแผ่นที่สามนะครับ เป็นแปลนโครงหลังคานะครับ แล้วก็ Copy คำว่าแปลนโครงหลังคาไปวางไว้ในแบบแสดงนะครับ ก็ยืดหดเส้นใช้คำสั่ง stretch หรือว่าพิมพ์ S Enter หนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ในส่วนของแบบแผ่นที่ก็เพิ่มเป็นแผ่นที่เจ็ดนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มทำในส่วนของฐานรากนะครับ กดเมนู อาร์ อี ซี สี่เหลี่ยมครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนในส่วนของ layer ก่อนนะครับ ทีนี้ก็เลือกเป็น layer อื่นที่ไม่ใช่ layer ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ถ้าไม่มี layer ที่ถูกใจนะครับ ก็กดตัว layer ขึ้นมาแล้วก็กดสร้างใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็คือ new layer นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น layer ของ structure นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย structure แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีหรือว่าไม่เปลี่ยนสีก็ได้ตามสะดวกนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกจากนั้นก็กดปิดตัว layer property ออกไปครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำการสร้างฐานรากนะครับ โดยการใช้คำสั่งนะครับ rec สี่เหลี่ยมครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากเมาส์ไปทางขวา จากนั้นก็พิมพ์เป็น หนึ่ง แล้วก็คอมมาแล้วก็หนึ่งนะครับ ก็คือจะสร้างฐานรากขนาดหนึ่งคูณหนึ่งขึ้นมานั่นเองนะครับ จากนั้นกด Ctrl บวกหนึ่งครับ Ctrl หนึ่งครับ เพื่อเรียกหน้าต่าง Property ขึ้นมาเปลี่ยนเป็นเส้นประนะครับ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนตัว Line Type Scale นะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ เพื่อให้เป็นเส้นประนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่าง Property ลงไปนะครับ จากนั้น Move ในส่วนของกรอบนะครับ เลือกกึ่งกลางสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไปวางไว้ตรงกลางของตัวตำแหน่งเสาเลยนะครับ ทีนี้ก็ทำการ Copy ตัวหนังสือครับ มาวางไว้ จากนั้นกด Scale ย่อลงนิดนึงนะครับ เอส ซี แล้วก็ Enter คลิกเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็คือย่อขนาดลงมาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น ซี หนึ่ง แล้วก็ คอมมา เอฟ หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง ซี หนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สะดวก จากนั้นนะครับทำการเลือกตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ทำการเลือกที่เส้นที่เป็นเส้นของฐานรากนะครับ แล้วก็ทำการ Copy ครับ ซี โอ เลือกจุดอ้างอิงที่มุมของเสาครับ แล้วก็ไปวางเอาไว้ในส่วนของเสาต้นอื่นๆนะครับ ทุกต้นเลยนะครับทีนี้ทำการ Copy ทั้งหมด แล้วก็ Unselect ในส่วนของ Grid Line ที่เลือกมาก็ทำการ Copy ครับ เลือกมุมเสาครับ เอาไปวางไว้ที่ Grid Line ส่วนอื่นนะครับ ให้ครบครับ ทีนี้ในส่วนของเสาลานจอดรถนะครับ เราลืม Copy มานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ กลับไป Copy ในส่วนของเสาลานจอดรถครับ ซี โอ Copy คลิกที่จุดอ้างอิงกึ่งกลางเสาครับ ไปวางเอาไว้ที่ใน grid line ที่เราได้มีการวางเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทั้งในส่วนของแปลนคานแปลนพื้นแปลนโครงหลังคานะครับ ก็ทำการ Copy ในส่วนของฐานรากเช่นเดิมนะครับ ซี โอ แล้วก็เลือกจุดอ้างอิงที่มุมเสาครับ ไปวางไว้ที่มุมเสาของเสาโรงจอดรถด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของแปลนคานพื้นชั้นล่างนะครับ เราก็จะเริ่มทำการสร้างแนวคานนะครับ เอาไว้ในแผ่นนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ลากในส่วนของแปลนอ้างอิงนะครับ ที่เราบล็อกเอาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ มูฟมันเข้ามาวางเอาไว้ในส่วนของพื้นที่ทำงานเรานะครับ ทีนี้เราจะใช้ อาร์ อี ซี สี่เหลี่ยมนะครับ สร้างคานไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตัวคานเนี่ยเรามีผนังวิ่งรอบตัว ริมนอกของอาคารนะครับ เราก็จะวาดตัวแนวคานเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก็วาดเป็นแนวคานกด อาร์ อี ซี สี่เหลี่ยมหรือว่า พี แอล ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกคลิกอย่างนี้นะครับ ในส่วนของลานจอดรถก็จะไม่มีคานล้อมรอบที่เป็นคานคอดินนะครับ ก็จะเป็นแนวพื้นอย่างเดียวก็เลยวาดเป็นเส้นเส้นเดียวนะครับ ทีนี้ก็ Copy นะครับ ในส่วนของคานครับ ไปไว้ให้ตรงกับตำแหน่งเสาในส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง ซี โอ ครับ แล้วก็คลิกจุดอ้างอิงที่มุมของเสาครับ ไปวางเอาไว้ที่เสาต้นอื่นๆให้ครบถ้วนนะครับถ้าจะก๊อปให้เร็วขึ้นก็เลือกคานสามตัวครับ แล้วก็ unselect ครับ ในส่วนของ grid line แล้วก็เลือก copy จุดอ้างอิงที่เป็น grid line นะครับ ไปวางไว้ในส่วนของคานลาย grid line อื่นนะครับ ก็คือ copy จากจุดอ้างอิง C นะครับ grid line C ไปวางที่จุด B จุด A แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ grid line แนวตั้งนะครับ เอ่อ ก็เลือกคานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ unselect ก็คือกด shift ค้างไว้ แล้วก็เลือกที่ grid line นะครับ จากนั้นกด copy ซี โอ ครับ เอามาวางไว้ที่ช่อง เอ บี ด้านบนนะครับ ก็ได้คานครบแล้วนะครับ ในส่วนของคานตัวกรอบนะครับ ทีนี้ก็ move ในส่วนของแปลนอ้างอิงที่เราสร้างไว้เมื่อชาติที่แล้วเอามาวางไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าคานของเรานะอยู่ตรงแนวกับผนังพอดีเป๊ะเลยไม่น่าเป็นไปได้อ๋อมันเป็นไปได้ครับ เพราะว่าเราวางแนวผนังไว้ตรงแนวเสาพอดีนะครับ ก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของนะฮะที่เราจะต้องสร้างเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ก็ Copy คานด้านบนนะครับ คลิกเลือกคานครับ แล้วก็กด ซี โอ ครับ คลิกมุมจุดอ้างอิงนะครับ เอามาวางไว้ที่ริมผนังแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นจุดที่เป็นคานรับผนังนั่นเองนะครับ ในส่วนของคานตรงกลางนะครับ เราก็ Copy เหมือนเดิมครับ เลือกจุดอ้างอิงเป็นตรงกลางเอามาวางไว้ที่ผนังห้องน้ำครับ แล้วก็ลดขนาดของคานครับ ลงมาให้เท่ากับขนาดของห้องน้ำนั่นเองนะครับทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราสร้างคานที่เป็นคานรับผนังทั้งหมดของตัวบ้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของคานคอดินนั่นเองนะครับ แล้วก็ move แปลนที่เราใช้ไว้อ้างอิงเนี่ยออกไปก่อนนะฮะ ทีนี้เราก็ copy ขวดในส่วนของตัวหนังสือนะครับ มาวางเอาไว้นะครับ จากในส่วนของแปลนฐานราก แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เปลี่ยนข้อความนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นวางบนดิน แล้วก็จะใช้สัญลักษณ์เป็น จี เอส นะครับ แล้วก็ move มาไว้ตรงกลางนิดนึง จากนั้นสร้างกรอบให้มันครับ กด C ครับ Circle แล้วก็คลิกตรงกลาง ลากเมาส์ไปทางขวา แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งนะครับ กด Ctrl ดึงขึ้นมาเปลี่ยนสีกรอบนะครับ ตัววงกลมเป็นสีเหลืองครับ ทำการ Copy ครับ ในส่วนของตัวหนังสือครับ ไปวางไว้ในส่วนของห้องน้ำครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอส หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นพื้นเทหล่อในที่นะครับ พื้นหล่อในที่ก็จะได้สัญลักษณ์ S นะครับ พื้นวางบนดินก็จะเป็น จี เอส Ground Slab นะครับ ทำการ Copy เอส หนึ่ง นะครับ ไปวางไว้ที่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งด้วยนะครับ จากนั้นครับ เอาตัวหนังสือมาวางไว้ในส่วนของพื้นภายในบ้านครับ พื้นภายในบ้านเราจะใช้เป็นพื้น แบบแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ ตัวย่อก็คือ พี เอส นะครับ ก็ move ตัวหนังสือไปไว้ตรงกลางกรอบวงกลมนิดนึงครับ จากนั้นกด พี แอล ครับ เมนู พี แอล ครับ แล้วก็คลิกลากขึ้นมาเป็นเส้นบอกแนวของแผ่นพื้นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นกด Mirror ครับ เอ็ม ไอ คลิกตรงกลางวงกลมครับ ลากไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นกด Mirror อีกครั้งหนึ่ง คลิกลากไปทางซ้ายมือแทนนะครับ แล้วก็กด Yes ครับ เพื่อให้เป็นการบอกหัวลูกศรของแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ จากนั้นกด Match Property ป้ายสีเหลืองเข้าไปให้เขาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าพื้นที่อยู่ในพื้น เอ่อ ภายในตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นพื้นสำเร็จทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราจะวางแผ่นพื้นแล้วก็เทท็อปปิ้งนั่นเองนะครับ เราก็ลอง move มาดูก็ได้นะครับ ในส่วนของพื้นห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะเป็นแผ่นพื้นสำเร็จที่เป็นแผ่นพื้นลายต่อเนื่องมานะครับ ก็กด Copy ในส่วนของ เอ่อ ตัวหนังสือบอกแผ่นพื้นสำเร็จไปวางเอาไว้ทุกห้องเลยนะครับ ในส่วนของทางเดินนะครับ ก็ Copy ขึ้นไปให้ตรงแนวกันนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ในส่วนของห้องนอนก็ Copy จากห้องนั่งเล่นมาใช้นะครับ ก็กดจุดอ้างอิงที่เป็นกึ่งกลางของเส้น Dimension ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงทางเดินกับตรงในห้องนอนเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อย ทีนี้เราก็จะทำการ rotate แนวของแผ่นพื้นนะครับ กดเอ่อเลือกเส้นที่เป็นลูกศรเนี่ยนะครับ ทั้งสองเส้นแล้วก็กด อาร์ โอ ครับ จากนั้นเลือกที่กึ่งกลางของวงกลมนะครับ กดลากเมาส์ลงมาข้างล่างแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าวางแผ่นพื้นเราจะวางเป็นแบบสลับแนวกันนะครับ เพื่อให้การถ่ายน้ำหนักเนี่ยของตัวแผ่นพื้นนะครับ ไม่หนักจนเกินไปในการถ่ายน้ำหนักลงคานนะครับ ก็คือจะวางสลับแนว ห้องครัวเป็นด้านแนวนอนนะครับ ในส่วนของห้องนอนก็จะเป็นด้านแนวตั้งนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของแล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ Copy ในส่วนของแนวที่เป็นแนวตั้งของแผ่นพื้นนะครับ เอาไปวางไว้ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องเก็บของนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของแผ่นพื้นนะครับ ก็จะไปฝากเอาไว้กับคานที่อยู่คนละด้านกันนะครับ หลังจากนั้นทำการ move ในส่วนของแปลนอ้างอิงของเราออกไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ลายคานแล้วก็เบอร์พื้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็ Copy ในส่วนของตัวหนังสือนะครับ มาวางไว้แล้วก็พิมพ์เป็น T บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือเป็นสัญลักษณ์บอกว่าระดับ top ของพื้น จี เอส ของเรานะครับ อยู่ที่ระดับบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ทำการ เอส ซี ขนาดนะครับ ก็คือย่อขนาดขยายขนาดให้ขนาดตัวหนังสือมีความพอเหมาะนะครับ แล้วก็ Copy ไปไว้ในส่วนของ พี เอส นะครับ เปลี่ยนจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์ ศูนย์จุดสอง นะครับ เพราะเป็นพื้นภายในบ้านนั่นเองนะครับก็ทำการ Copy ในส่วนของตัวหนังสือ ศูนย์จุดสอง เอาไปวางไว้ในส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นแผ่นพื้น พี เอส ทั้งหมดให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวสัญลักษณ์ที่เป็นอีกแนวหนึ่งก็ทำการ Rotate ครับ ให้ตัวหนังสือเป็นแนวนอนนะครับ เป็นแนวตั้งโทษทีฮะ แล้วก็ Copy ไปวางเอาไว้ที่สัญลักษณ์ตัวอื่นๆนะครับ ให้ครบถ้วนครับ จากนั้นนะครับ Copy ไปวางไว้ในสัญลักษณ์ เอส หนึ่ง ด้วยนะครับในส่วนของระดับ เอส หนึ่ง ก็เท่ากันกับตัวพื้นลานจอดรถก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ Copy ตัวหนังสืออันไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ก็ Copy พี เอส มาวางไว้ด้านนอก แล้วก็พิมพ์บอกว่าเสาตรงมุมนี้ใช้เป็นเสา ซี หนึ่ง นะครับ ก็คือเสาเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของบ้านชั้นเดียวก็ใช้เสาเบอร์เดียวกันไปได้เลยทั้งบ้านนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านหลายๆชั้น หรือพื้นที่ที่แบ่งไม่เท่ากัน เราก็อาจจะต้องมาแบ่งเบอร์เสานะครับ เสาที่รับน้ำหนักเยอะกับรับน้ำหนักน้อยก็อาจจะต้องแบ่งเบอร์ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ในที่นี้เราก็ใช้เบอร์เดียวกันได้เลยนะครับ ทั้งบ้านครับ ทำการ Copy เสา ซี หนึ่ง ทั้ง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ทำการเลือกจุดอ้างอิงเป็น grid line ครับ วางไว้ในส่วนของ grid line C B แล้วก็ A ให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้ในส่วนที่มีเสาโผล่ขึ้นมาจากพื้นเราก็จะใส่เป็นตัวหนังสือ ซี หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามีเสาโผล่ขึ้นมาจากพื้นนั่นเองครับ ในส่วนของการบอกเบอร์คานนะครับ เราก็จะ Copy ข้อความที่เป็น ซี หนึ่ง นั่นแหละครับ เอามาแล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ จาก ซี หนึ่ง เป็น บี สอง นั่นเองนะครับ เราจะแบ่งกรุ๊ปของคานนะครับ ก็คือ บี สอง จะเป็นคานที่รับเฉพาะผนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ บี หนึ่ง ก็จะเป็นคานที่รับทั้งผนังแล้วก็แผ่นพื้นนะครับ คานที่รับแผ่นพื้นด้วยเนี่ยก็จะเป็นคานที่ถูก พี เอส ของเรานะครับ ชี้มาหานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์ชี้ไปหาคานตัวไหนนะครับ คานตัวนั้นเราก็จะใช้เป็นคาน บี หนึ่ง ก็คือคานที่รับน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็จะวาง บี หนึ่ง ให้ครบนะครับ ก็ Copy ในส่วนของตัวหนังสือ บี หนึ่ง นะครับ ก็ใช้เมนู ซี โอ Copy ครับ ไปวางเอาไว้นะครับ ตัวไหนมีตัวชี้แผ่นพื้นมาหาก็วาง บี หนึ่ง ไว้ให้หมดเลยนะครับคานห้องครัวครับ มีแผ่นพื้นชี้มาหาครับ ก็เป็น บี หนึ่ง ครับ คานที่มีคานฝากนะครับ จากห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำครับ ก็เป็น บี หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เป็นคานรับน้ำหนักครับ ในส่วนของคานที่เป็น บี สอง นะครับ ก็คือคานที่ตัวนี้มีแผ่นพื้นเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น บี หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ Copy ครับ ซี โอ ไปวางเอาไว้นะฮะ วางให้ครบนะครับ คานฝากครับ บี หนึ่ง ครับ กดวางครับการรับแผ่นพื้นและก็ผนังครับ บี หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของคาน บี สอง นะครับ ก็ก๊อปวางในส่วนที่เป็นคานรับเฉพาะผนังนะครับ ก็คือไม่มีตัวแผ่นพื้นวิ่งเข้ามาหานะครับ อย่างฝั่งห้องครัวนี้ก็ไม่มีแผ่นพื้นวิ่งเข้ามาหาก็จะเป็น บี สอง นะครับ ในส่วนของห้องเก็บของที่เป็น บี สอง ได้ เพราะว่า พื้นที่ในการรับน้ำหนักของพื้นนะครับ มันลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะกำหนดให้เป็นกรุ๊ป บี สอง ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีแผ่นพื้นวิ่งหาครับ ก็เป็น บี สอง ได้เช่นเดียวกันนะครับ Copy บี สอง ไปไว้ห้องนอนอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราวางคานแทบจะครบทั้งหมดแล้วเนาะ ก็ move ตัว บี สอง ที่มันไม่ตรงแนวเพื่อนเอาออกไปไว้ข้างนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของคานฝากในห้องน้ำนะครับ ที่เป็นคานเบอร์น้องเล็กสุดนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สามนะครับ ก็คือคานโคตรสั้นโคตรเล็กนะครับ วางรับแค่ผนังตัวห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ เป็นคานเบอร์เล็กที่สุดนะครับ ทีนี้เราก็จะแบ่งกรุ๊ปเป็นคานทั้งหมดสามเบอร์นะครับสำหรับบ้านชั้นเดียวของเรานะครับ Copy ครับในส่วนของระดับ top ของคานครับ มาวางไว้ก็ทีนี้ตัว top ของเราก็จะเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าต้องลดระดับให้กับแผ่นพื้นแล้วก็ท็อปปิ้งของเราที่มีความหนา สิบ เซนนะครับ จากระดับ top บวก ศูนย์จุดสอง ก็เป็น top บวก ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ทำการ Copy ไปวางไว้ให้ครบทุกเบอร์นะครับคานภายในตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากันทั้งหมดนะครับ ในส่วนของคานที่รับแผ่นพื้นนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของคานที่รับพื้นห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าระดับ top ของคานก็จะเท่ากับระดับ top ของพื้น เอส หนึ่ง นั่นเองนะครับ เวลาทำการหล่อคานในที่นะครับ ทีนี้ในส่วนของระดับแนวคานที่เป็นคานแนวนอนก็ Copy ตัวหนังสือที่เป็นแนวนอนมาวางไว้ได้เลยนะครับทำการไล่ Copy วางเอาไว้ให้ครบทุกเบอร์ครับ หลังจากที่เราวางครบทุกเบอร์แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราวางครบหมดแล้วก็จะสามารถทำในส่วนอื่นต่อไปได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นแบบเอาคานที่คาดว่ารับน้ำหนักมากที่สุดนะครับ เอาไปออกแบบในส่วนของเหล็กเสริมแล้วก็ขนาดนั่นเองนะครับ ในส่วนของคานฝากในห้องน้ำก็จะเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจากที่บอกก็คือเขาจะหล่อพื้นพร้อมกับคานที่ท็อปปิ้งระดับเดียวกันเลยนะครับ ก็คือคานสมมุติ สี่สิบ เซนก็จะหล่อแค่ สามสิบ เซนก่อนนะครับ แล้วก็มาเทพื้นหนา สิบ เซนอีกครั้งหนึ่งให้เป็น top ระดับเดียวกันกับตัวของพื้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของแปลนโครงหลังคาครับ ก็ทำการลากในส่วนของเอ่อแบบแปลนหลังคาอ้างอิงนะครับ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ เอามาวางเอาไว้ในส่วนของ grid line ที่เราได้เตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะใช้เป็นโครงเหล็กนะครับของหลังคานะครับ ก็ใช้เมนู พี แอล วาดเส้นขึ้นมาตามกรอบของหลังคาที่เป็นกรอบนอกสุดก่อนได้เลยนะครับ ในส่วนของหลังคาด้านบน แล้วก็ในส่วนของหลังคาลานจอดรถก็วาดกรอบด้านนอกเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็สามารถลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ในส่วนของแปลนอ้างอิงที่เป็นในส่วนของหลังคานะครับทำการวัดขนาด ทีนี้เราจะมาทำการวัดขนาดด้วยนะครับ เพราะว่าเราบอกตำแหน่งคานอย่างเดียวก็ไม่สามารถก่อสร้างได้นะครับสำหรับคานที่อยู่ใน ตำแหน่งนอก grid line นะครับ คานที่อยู่ในตำแหน่งนอก grid line เราก็จะต้องทำการบอกขนาดจาก grid line เข้าไปถึงกึ่งกลางคานกึ่งกลางของคานนะครับ เพื่อที่ว่าในการก่อสร้างเราจะได้รู้ตำแหน่งของคานนั้นๆนะครับ ว่าตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ ในส่วนของตัวหนังสือที่ติดกับ Dimension แล้วก็ move ออกไปก่อนได้นะครับ ก็ในส่วนของคานที่ offset จาก grid line ก็มีแค่ในส่วนของคานที่เป็นคานห้องน้ำนะครับ ก็ถือว่าครบแล้วนะครับสำหรับการใส่ Dimension ของตัวคานที่ offset ออกจาก grid line ตัวอาคารนะครับ ต่อมากลับมาที่ในส่วนของแปลนโครงหลังคานะครับ ก็ทำการใส่ตัว Dimension ตัวโครงสร้างที่เป็นส่วนยื่นออกมาจาก grid line ให้ครบถ้วนนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะครับ มันก็จะตรงกับในส่วนของตัวแปลนหลังคาที่เราได้เคยใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ หรือว่าเราจะทำการ Copy จากแปลนหลังคาของเราเอาไปวางไว้ได้เลยนะครับ กด ซี โอ Copy เลือกให้ครบนะครับ จากนั้นก็เอาไปวางไว้ที่แปลนโครงหลังคานั่นเองนะครับ เราก็จะได้ Dimension ครบแล้วนะครับ จากแปลนหลังคาครับ Copy ต่อมา Copy ในส่วนของคำว่า slope หก องศามาวางไว้เช่นเดียวกันนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ตำแหน่งของอเสก่อนนะครับ ก็คือตำแหน่งของเหล็กที่พาดหัวเสานั่นเองนะครับ กด อาร์ อี ซี สี่เหลี่ยมครับ เมาส์วางไว้ที่มุมเสาแล้วก็ลากมาทางขวามือนะครับ ให้มาตัดที่เส้นกรอบด้านนอกนะครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งที่ตัว grid line นะครับ กด Control หนึ่งขึ้นมาครับ เปลี่ยนสีในส่วนของหลังคาด้านล่างให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวสีของอาเซก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเข้มสุดนะฮะที่เราได้เซตเอาไว้ครับ กด ซี โอ ครับ ในส่วนของจุดอ้างอิงก็คือกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ในตำแหน่งเสาให้ครบทุกจุดนะครับ ในส่วนของเสาลงจอดรถก็วางเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำการ move จากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาทางขวาครับ ให้มาวางไว้ที่ตรงหลังคาของโรงจอดรถนะครับ ในส่วนของแนวตั้งก็ อาร์ อี ซี สี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ลากผ่านขึ้นไปจนถึงขอบนอกสุดขอบหลังสุดของหลังบ้านนะครับ ที่เป็นขอบโครงหลังคา ก็เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับ ทีนี้ก็ทำการ Copy เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะเป็นในลักษณะของจันทันเหล็กกล่องนะครับ ที่วางเป็นระยะ at ศูนย์ เอ่อเป็นระยะ at หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร จะมี หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ Copy ครับ ซี โอ ครับ คลิกลากเมาส์ไปทางขวาแล้วก็พิมพ์ หนึ่งจุดห้า ครับ จากนั้นก็เลือกตัวที่เราเพิ่ง Copy มานะครับ Copy เลือกจุดอ้างอิงเป็นจันทันตัวที่แล้วนะครับ วางต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ จนไปจนถึงเสาตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเกินไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็วางแล้วก็ move ในส่วนของจันทันตัวสุดท้ายเข้ามาหาเสา ของตัวบ้านนะครับ แต่ทีนี้นะครับในส่วนของจันทันเราต้องวางตัวริมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกด Ctrl C กลับมาก่อนนะครับ ทีนี้ก็เลือกจันทันทั้งหมดที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ กด Unselect ในส่วนของ Grid Line ครับ ทีนี้ Move ครับ M Enter ครับ แล้วก็คลิกจันทันของเราไปวางไว้เริ่มจากริมของตัวหลังคานะครับ ทีนี้ในส่วนของจันทันตัวสุดท้ายครับ ก็ Copy ขอบของจันทันไปวางไว้ที่ริมของโครงหลังคาได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้จันทันขึ้นมาครบแล้วนะครับ ในส่วนของจันทันที่เกินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ หดขนาดเข้าไปให้ชนกับตัวโครงหลังคาที่เป็นหลังคาด้านบนนะครับ ก็คือคลิกตรงกลางนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปคลิกอีกทีหนึ่งที่เส้นนะครับ หรือจะใช้คำสั่ง S Enter แล้วก็คลิกลากเข้าไปทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของหลังคาโรงจอดรถนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง rec สี่เหลี่ยมครับ สร้างเส้นขึ้นมาใหม่นะครับ ลากลงมาชนกับขอบหลังคาโรงจอดรถนะครับ ในส่วนของเอ่อคานรับจันทันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนสีให้เป็นสีของสีบางนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลังคาที่อยู่ต่ำกว่าหลังคาด้านบนนั่นเองนะครับทำการ ซี โอ Copy ครับ ไปวางเอาไว้ ทีนี้ก็หดเส้นขนาดของตัวเสหรือว่าคานรับคานรับจันทันนะครับ ให้สั้นลงนะครับ กด rec สี่เหลี่ยมครับ วาดจันทันต่อมาจากแนวของตัวจันทันด้านบนนะครับ อาจจะวาดไว้สั้นๆนะครับ แล้วก็ยืดตัวเส้นตรงกลางเนี่ยนะครับ คลิกลากมาชนกับเส้นของขอบหลังคาโรงจอดรถนะครับทำการ Copy ครับ ไปวางไว้ให้ครบ ในแนวของจันทันที่มีนะครับ ให้ตรงกับแนวของตัวจันทันด้านบนนะฮะ ส่วนเส้นที่เกินก็หดเส้นกลับเข้ามาให้อยู่ในพื้นที่ของหลังคาโรงจอดรถนั่นเองนะครับ กด Match Property ครับ ป้ายสีในส่วนของสีม่วงให้เป็นสีเทาเช่นเดียวกันนะฮะ Copy จันทันในส่วนของตัวที่ขาดอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใส่เส้นแปนะครับ ก็เปลี่ยนสีไว้เลยนะฮะ เป็นสีแดงนะครับ กด พี แอล ครับ ขยับเมาส์มาข้างล่างนิดนึงนะฮะ ประมาณสักเล็กน้อยก็คือหรือว่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็หรือไม่ก็พิมพ์คลิกไปก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อย move M enter แล้วลากลงมาจากล่างข้างล่างก็พิมพ์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็คือเลื่อนลงมา ห้า เซนนะฮะ เปลี่ยนเส้นเป็นเส้นปะ หรือว่าเส้น dash แล้วก็เปลี่ยนเป็น line type scale ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมโชว์เป็นเส้นปะ จากนั้นปิดหน้าต่าง property ไปก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของแปเหล็กกล่องนะครับ เราจะวางระยะ at ไว้ที่ หนึ่ง เมตรครับ ก็ทำการ copy หนึ่ง เมตรนะครับ กด ซี โอ หรือจะใช้คำสั่ง offset ก็ได้นะครับ ทีนี้เราใช้คำสั่งเป็น ซี โอ นะครับ ก็พิมพ์ หนึ่ง เมตร แล้วก็ enter หนึ่ง ครั้งครับ copy อีกครั้งหนึ่งครับ ก็วางเลือกจุดอ้างอิง จากจันทันจากแปตัวที่แล้วนะครับ แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปจนครบ ในส่วนของแนวของหลังคาตั้งแต่หลังคาจากทางด้านหลังบ้านไปจนถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทีนี้ตัวแปรตัวสุดท้ายก็ Copy ออกมาวางไว้เล็กน้อยนะครับ ในส่วนของตัวแปรที่เกินมาเราก็ใช้คำสั่ง trim ตัดเส้นที่เกินมาได้เลยนะครับ หลังคาด้านบนครับ ก็ Copy ตัวแปรที่ขาดอยู่ครับ แล้วก็ลดขนาดของเส้นให้อยู่ในเฉพาะพื้นที่ของ หลังคาที่เป็นหลังคาด้านบนนะครับ ในส่วนของแปรที่เป็นแปรด้านล่างนะครับ เราก็อาจจะเป็นสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแปรอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นหลังคาด้านบนเหมือนกันครับ ก็วาดเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ในส่วนของแปรโรงจอดรถที่เป็นแปรด้านล่างนะครับ เราก็จะเลือก ตัดเส้นนะครับ แล้วก็กดคำสั่ง ที อาร์ นะครับ ตัดเส้นออกไปก่อนครับ ทีนี้ก็ Copy เส้นสั้นนะครับ หรือว่าจะสร้างเส้นใหม่ก็ได้นะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีของแปรของโรงจอดรถนะครับ เป็นสีแปดนะครับ สีบาง Copy นะครับ พิมพ์ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ กด ซี โอ อีกครั้งหนึ่งเลือกจุดอ้างอิงเป็นแปรตัวที่แล้วครับ แล้วก็วางไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นแปรในส่วนของโรงจอดรถนะครับ ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกับแปรด้านบนก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลังคาคนละผืนกันนะครับ ทีนี้กดตัดเส้นครับ ที อาร์ ตัดเส้นแปรส่วนเกินทิ้งไปนะครับ ก็คือในภาพที่เป็นแปลนเราก็จะมองเห็นจากด้านบนเป็นหลังคาส่วนท็อป แล้วก็หลังคาที่เป็นส่วนด้านล่างก็จะถูกบังเอาไว้ด้วยหลังคาด้านบนนะครับ ทีนี้ Copy ในส่วนของตัวหนังสือนะครับ แปเหล็กจันทันเหล็กนะครับ แล้วก็อาเสของตัวรูปตัดนะฮะกด ซี โอ แล้วก็คลิกลากมาวางไว้ที่ในส่วนของแป้นโครงหลังคานะครับ ทีนี้ก็ทำการ move ในส่วนของตัวหนังสือครับ ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็จะทำเป็น description นะครับ ก็คือแปรจะใช้ขนาดเท่านี้ at เท่านี้นะครับ จันทันก็จะใช้เป็น สี่ร้อย at หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ตัวอาเสก็จะเป็น สอง สี่ร้อย เป็นต้นนะครับ ก็วาดกรอบขึ้นมาให้กับตัวหนังสือนิดนึงนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy เริ่มจากตัวแปรเหล็กนะครับ ไปวางเอาไว้ที่ในส่วนของแป้นโครงหลังคานะฮะ ทำการดับเบิลคลิกแล้วก็ลบในส่วนของตัวขนาดเหล็กออกไปนะครับ ให้เหลือแค่แปรเหล็กกล่องนะครับ ในส่วนของจันทันแล้วก็อาเสก็เช่นเดียวกันนะครับ ลบขนาดเหล็กออกไปแล้วก็ให้เหลือแค่ตัวหนังสือบอกว่าเป็นแปรเป็นจันทันเป็นอาเสนะครับ เพราะว่าเรามี description บอกอยู่ในกรอบสีแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็ทำการ Copy ในส่วนของตัวลูกศรมาชี้ไปที่ตัวแปลนของโครงหลังคาแล้วนะครับ ก็เริ่มชี้จากตัวจันทันครับ แล้วก็ Copy ไปวางเอาไว้ในส่วนของอาเสครับ หรือว่าจะ Copy ไปก่อนก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะฮะ แล้วก็ ค่อยยืดในส่วนของหัวลูกศรไปชี้ในจุดต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการยืดในส่วนของหัวลูกศรนะครับ เข้าไปไว้ในจุดที่เราต้องการชี้นะฮะก็คือเริ่มจากแปแล้วก็จันทันแล้วก็ตัวอเสตามลำดับนะครับ ทีนี้ก็ทำการ move ในส่วนของตัวหนังสือนะฮะเริ่มจากแปนะครับ เอาไปวางไว้ในส่วนของลูกศรตัวแรกนะฮะตัวจันทันแล้วก็อาเสก็เช่นเดียวกันนะครับ move มาวางไว้ให้ครบนะครับ ขยับตัวคำว่าอาเสลงมาเล็กน้อยนะให้ตรงกัน ทีนี้ก็ Copy ไปวางเอาไว้เพิ่มเติมในส่วนของหลังคาที่เป็นส่วนของโรงจอดรถนิดนึงครับ วางไว้ในพื้นที่ว่างๆนะ ตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็ทำการปรับในส่วนของหัวลูกศรครับ จากแปก็ชี้เข้าไปที่แปครับ จันทันก็ชี้เข้าไปที่จันทันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวอาเสที่เป็นอันสุดท้ายก็ชี้เข้าไปที่อาเสหรือว่าคานรับจันทันนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของแปลนโครงหลังคานะครับ ก็กด save แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในการกำหนดขนาดของคานอะไรต่างๆนะครับ ก็คือแล้วก็ทำแบบขยายโครงสร้างต่อไปนะครับ แล้วพบกันตอนถัดไปครับ